สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เรามาแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ต่อจากเมื่อวานที่เราอยู่ที่หกป่าตาด อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เรามาต่อกันที่ นกฮูก ลานนกฮูก ที่บ้านไร่ครับ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ลานที่ลานค่อนข้างกว้าง กว้างลานสวยเลยสวย สามารถกางกางได้ทุกจุดของลานเลยลานสวยมาก หญ้านิ่ม หญ้านุ่มมาก ที่นี่เป็นลานที่ไม่ร้อนมาก ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ เพราะว่า เป็นลานที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ การเดินทางเข้ามาไม่ยากครับแต่ว่าตรงทางเข้ามาในลานมันจะเป็นลูกรังนิดหนึ่ง ห้องน้ำสะอาดครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนเลย อากาศ อากาศก็เย็นนะครับวันนี้ เมื่อคืนก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ห้องน้ำจะมีทั้ง outdoor นี่เป็น outdoor ครับ แล้วก็ indoor ห้องน้ำขึ้นประมาณนี้ แยกชายหญิง ห้องน้ำแยกชายหญิงครับ นี่เวลาค่อนข้างกว้างฮะ เจ้าของบริการดีครับ แต่ถ้าเจอถ้าวันหยุดยาว ถ้าวันหยุดยาวให้ อ่ารบกวนแจ้ง จองกับทาง พี่เจ้าของร้านอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าวันธรรมดาคิดว่าน่าจะ walk in ได้เลย เพราะวันเมื่อวานเราก็ walk in กันเข้ามา ที่อ่านล้างจานครบฮะ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ครับ ค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาท ต่อคน มีไฟฟ้าฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้แอร์ได้หรือเปล่าก็ลอง ติดต่อทางร้านอีกทีหนึ่ง ที่นี่สัตว์เลี้ยงเขาได้ครับ มีรถเข็นให้บริการนะ ห้องน้ำมีจุดเดียว เอกลักษณ์ของที่นี่คือนกฮูกครับ ที่นี่มีนกฮูกน้อยด้วยตัวหนึ่งตัว แล้วก็เป็นนกฮูกที่เป็นรูปปั้น ตามอยู่ที่อยู่ตามลาน นกฮูกน่ารักนะ ไม่มีหมอกเช้านี้ ปกติที่นี่มันจะมีหมอก แต่เช้านี้ไม่มีหมอก แต่น้ำค้างแรงมาก อากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตก มาดูริมน้ำนะ เมื่อวานไม่มีน้ำ เช้านี้เพิ่งมีน้ำปล่อยออกมา น้ำน่าจะไม่เล่นไม่ได้แล้ว เพราะเป็นคลอง น้ำมันไม่ได้ใส เพราะเมื่อวานเรามาถึงกันประมาณ สิบเอ็ดโมง เที่ยง ก็อากาศ ก็ในลานเขาก็มีร่ม ร่ม ร่มไม้อยู่ ก็ไม่ได้ร้อน เท่าไหร่ บรรยากาศรอบๆ จุได้เยอะนะเนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านเขารับเต็มที่ได้เท่าไหร่ เมื่อวานที่คุยกับเขา เขาบอกว่ารับได้ เขาจะรับไม่เกิน เจ็ดสิบคน ของร้านนี้ ร้านนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับยางนา ยางนาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่าที่นี่เซเว่นเข้าถึงด้วยนะครับ ถ้าขาดเหลือแล้วก็สั่งสั่งแอปเซเว่นได้เลย แล้วก็อยู่ใกล้ตลาด ขับรถออกไปประมาณสองกิโลก็ถึงตลาดเลย ตลาดสด ที่นี่ไม่มี Wi-Fi นะครับ มี แต่สัญญาณโทรศัพท์ ห้าจี มีมาครบ ผักกูดด้วย แล้วตอนเย็นๆนะตอนเย็นๆพี่พี่เจ้าของร้านเขาจะพานกฮูก ออกมาเดิน ออกมา รับแขกด้วย นกฮูกตัวน้อยๆ โอเคครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับลานนกฮูกณ บ้านไร่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ